สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่บ้านเดนมาร์กเด้อจ้า มาต่อกันจากคลิปที่แล้วจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็กำลังสิเข้าโรงแรมจ้ะพี่น้อง โรงแรมสิอยู่ในหุบเขาจ้ะ สิเป็นหมู่บ้านน้อยๆจ้ะพี่น้อง คนอยู่ประมาณ 1,500 กว่าคนจ้ะ มาเบิ่งกันเลยจ้า
เบิ่งกันจ้ะว่าหน้าตาโรงแรมเป็นจั่งใดพี่น้อง อายุ 400 กว่าปี 400 hvad?
75 år.
400 75 475 ปีพี่น้อง มาเบิ่งกันจ้ะนั่น พี่น้องเริ่มเห็นแล้ว เริ่มเห็นลางๆแล้ว สะพานลังนี่ขับช้าๆจ้า ถึงแล้วพี่น้อง โอ้ย ขนาดอยู่ในหุบเขา คนก็ยังมากันอยู่เนาะจ้ะ พี่น้องเกือบ 5 โมงแลงแล้วจ้ะ อุ๊ย โอ๊ย พี่น้องนะ บรรยากาศ ตอนนี้ไฟแดงจ้ะ Hvorfor det rød?
Jeg ved ikke.
Er det en anden bil, kom?
Det kan være.
มีคนอยู่นะคะเนี่ย คนเดินพลุกพล่านอยู่นะ ทำไมไฟแดงนะ รถไม่มีสักคันเลย ไปเลย ไปเลย ไปจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งมาชมบรรยากาศนำกันจ้ะ เป็นเมืองเล็กๆอยู่ในหุบเขาเลยนะจ๊ะทุกคน พี่น้องบ้านเขาเจ้าประดับด้วยไม้ แต่ละหลังนี่บ่ต่ำกว่า 100 ปีพุ้นเด้อจ้ะนี่ ขลังนะ ของขลังนะเนี่ย เดี๋ยวพามาย่างเล่นพี่น้อง เดี๋ยวพามาเดินชมรอบๆ อันนี้ดูตรงนี้ไปก่อนนะจ๊ะ คนก็มีพลุกพล่านอยู่เด้อพี่น้อง นี่ บ้านเมืองเขาสวยดีนะคะ บ้านไม้จ้ะ สวยมาก เป็นบรรยากาศเก่าแก่ นี่พี่น้อง นี่โรงแรมนี่ โรงแรมอันไหนคะ โรงแรมซ้ายมือเนี่ย Venstre Storbjerg อันนี้โรงแรมนี้
Parkere.
ไปหาที่จอดรถกันจ้ะ
นี่จ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็หาที่จอดรถเรียบร้อยจ้ะ มันมีที่จอดรถข้างโรงแรมเนาะจ้ะ ก็พากันเอากระเป๋าเข้าไปเช็คอินจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะทางหลังจ้ะ ข้างๆ เลยจ้ะ ทางเข้าจ้ะพี่น้อง นี่จ้าบรรยากาศข้างในจ้ะพี่น้อง เข้ามาแล้วจ้ะ เข้ามาแล้วก็สิพ้อคุณลุง ยืนต้อนรับอยู่นี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มีประมาณ บ่รู้ว่ามีจักชั้นจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ด ยังคงสภาพงามจ้ะพี่น้อง รอเช็คอินจ้ะพี่น้อง ส่วนมากคนเยอรมันเขาเจ้าบ่ค่อยมีคนเว้าภาษาอังกฤษจ้ะพี่น้อง เขาเว้าแต่ภาษาเยอรมันจ้ะ รอเช็คอินจ้ะ คนหลาย เช็คอินเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ได้กุญแจห้องเข้ามาในห้องจ้ะ ในห้องก็มีตู้เย็น มีเครื่องดื่มให้เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มีเตียงอย่างใหญ่เลยพี่น้อง แล้วก็เตียงเสริมจ้ะ เตียงเสริมให้โมนิกนอนจ้ะ บรรยากาศห้องคือสมัยโบราณน่ะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าโปร่งโล่งเย็นสบายบ่เป็นตาย้านจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะเบิ่งนอกหน้าต่าง นอกหน้าต่างก็จะเห็นร้านอาหาร เห็นหมู่บ้าน บ้านต่างๆ ธนาคาร อันนี้คือใจกลางเมืองจ้ะพี่น้อง เป็นเมืองในหุบเขาจ้ะ ไปจ้ะชมห้องจ้ะ พาเบิ่งห้องจ้ะพี่น้อง บรรยากาศดีมากจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเสียอย่างเดียวเวลานอนนี่จ้ะพี่น้อง เสียงระฆังนี่ดัง ดังตลอดต่อเนื่องจ้ะ ดังเรื่อยๆ นี่จ้าโมนิกพาชมห้องน้ำจ้ะ ห้องน้ำใหญ่มาก มีกระจก มีไฟตรงกระจกให้ แล้วก็มี นี่ค่ะ มีที่อาบน้ำเป็นตู้กระจก แล้วก็มีอ่าง อ่างแช่นำจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อ่างใหญ่อยู่นะนี่ นี่มีที่ตากผ้า ร้อนนะคะ ราวแบบเนี้ย นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะในห้องน้ำ ห้องน้ำใหญ่จ้ะ มีตู้ มีหลายอย่างเลยให้ นี่จะห้องใหญ่มากจ้ะ โล่งโปร่งสบาย แต่พวกน้ำพวกอะไรเราก็ซื้อ มาเพิ่มนะจ๊ะ
สวัสดีจ้า มาจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็มาถึงโรงแรมอยู่ เยอรมันแล้วจ้า ชื่อเมืองว่าสตอล
Du er da ikke særlig meget.
เมืองฮาสเซนนะคะทุกคน แต่ว่ามาอยู่หมู่บ้านในกลางหุบเขาเนี่ยจ้ะ พี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวให้ดูจ้ะ สวยมาก นี่ บรรยากาศอันนี้ข้างนอก มองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ พี่น้องขึ้นเขามา ทางคดเขียวโอ้ยเป็นตาย้านรถก็บ่ค่อยมีจ้ะ มาทางกันมาผิดทางกันจ้ะพี่น้อง เดินทางมาทั้งหมดประมาณ10 ชั่วโมงจ้ะ พี่น้อง10 ชั่วโมงทั้งจอดทั้งหยังนำที่จริงถ้าบ่จอดก็ประมาณ8 ชั่วโมงกว่าจ้ะ แต่ว่าก็มาจอดปั๊มจอดหยังจ้ะพี่น้อง จังใดก็ฝากมา นั่งรถมาเที่ยวนำกันจ้ะพี่น้องมาพามาเที่ยวเยอรมันเนาะจ้ะ พี่น้องนี่มัน แสงบ่ค่อยได้จ้ะ แสงบ่เข้า นี่ มากับลูกสาว
สวัสดีค่ะ
พาโมนิกมาเที่ยวปิดเทอมจ้ะ พ่อใหญ่เพิ่น เข้าห้องน้ำพี่น้องห้องใหญ่ใหญ่เด้อจ้ะ นอนห้องเดียวกันเลยล่ะจ้ะแต่ว่ามีห้องเสริมเตียงเสริมจ้ะ มีเตียงเสริม อันนี้ก็ตู้เสื้อผ้าจัดเก็บเรียบร้อย ตู้เสื้อผ้า เปิดไว้หน่อยนึง นี่จ้ะห้องก็เป็นแบบนี้จ้ะ พี่น้อง นี่ ห้องน้ำยังใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง ห้องเย็นสบายจ้ะห้องใหญ่โล่ง โล่งมากๆจ้ะพี่น้อง พุ่นนะพี่น้องทางพุ่นทางหน้า ขับรถเข้ามาข้างๆจ้ะ จังใดก็ขอขอบคุณนะจ้า เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ้านเดนมาร์กนำเด้อจ้า ก็สิพาอยู่เยอรมันอาทิตย์หนึ่งจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า พี่น้องอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ นี่สีชมพูนี่คาเฟ่อะไรเนี่ย พักอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
Hvor? Er det?
ไปเดินดูไอ้นั้นสล็อต ไปดูบ้าน เมืองทางเยอรมันกันจ้ะ อันนี้อะไรล่ะ
Mat, der kan jeg se.
นี่พี่น้อง
Også hvor man kan købe noget i.
Den der.
Det er da rart, man kan bare gå, der er ikke en bil her.
Ja, hvad hedder det der?
Det er næsten som at være i sådan en kulisse.
Fordør.
Mor. Mor. Den der.
Vi kan godt det der skålbæreren der. Sådan en pistache.
Jeg vil sygt godt have de der tunge vogne.
Så skulle du ikke have købt dine penge.
Lige når bare jeg er fucking lav. Og så
พี่น้อง
Genau.
มาเบิ่งบ้าน เมือง
Og så her lige når bare jeg er fucking høj.
เขาประดับด้วย
Ej,
ไม้นี่
Så er det der, skal vi der.
บ้านใหม่
Er de der slotte?
นี่พี่น้อง
Ja.
Altså det der lille tårn eller det hvide?
Slot.
Nej, de store hvide.
Det store hvide?
Ja.
Nå ja, vi skal op der.
Nej, ikke nu.
Nej, ikke nu.
Hvad er det, den der?
Det er for vildt salami.
โมนิกมาถ่ายรูปกันนี่เร็ว นิกไปยืนตรงนั้นลูก เดี๋ยวถ่ายรูปให้
Ja, hvorfor ser den sådan der ud?
คำเนาะ
Jeg bliver sgu bange.
ยืนข้างๆเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้
En heks.
หันหน้ามาลูก
Det er fra 1485, det der hus.
<laughs> อุ๊ย hvad siger det der? Fryser.
Mm.
น่ากินจังเลยนะ เสียกดอุ่นด้วยนะ
I Biergarten, ja.
พี่น้องย่างออกกำลังกายจ้ะ ที่จริงมันมีรถเขาแล่นมานี่เด้นี่ แต่ว่า
Hvad er for
บ่ค่อยมีรถ
der?
เดินไปทางนู้นกัน เงียบสงบคักพี่น้อง อยู่ในหุบเขาพุ่นน่ะ
Jeg kan godt lide alle de her huse, ikke? De er bare sådan lidt kedelige i farverne, og så det der, det er bare helt grønt.
Mm.
เนี่ย ไอ้บ่มังบ่กามมันเด้ Vi går til siden. Huse her omkring hvor gammel er
Mange af dem er i hvert fald meget gamle.
เป็นร้อยปีเลยเด้อพี่น้องนี่แถวนี้แต่ละหลังเนี่ย แต่ละหลังนี่อายุ100กว่าปีแล้วพี่น้อง ขลังบ่ มีแต่หลังงามๆขนาดอายุหลายแล้วก็ยังเขาก็ยังอันนี้
Det er det, der hedder høj kælder.
ก็ยัง เบิ่งสภาพยังดีอยู่
Hvad?
Høj kælder.
เธอ
Høj kælder. Er det der en kælder?
<laughs> Det ved jeg ikke. Det ligner sådan en sokkel. Altså hus ovenpå.
Oh my god. Hallo mor, jeg skal lige have lavet et TikTok her.
พี่น้องมึงนะ
Og luften er bare så frisk.
เนี่ย
Ja, det er sådan lidt koldt, men også lidt varmt og sådan.
Så flot.
Ja, så er det bare.
โมนิคะยิ้มหน่อยค่ะ
Det er otte gange. Hold da op. Du kan også se, du kan se den deroppe. Klokkerne oppe i tårnet.
Bang! Nå, det var sidste gang.
Åh.
Ja, vi kommer igen i morgen.
โอ้ยเลสเตนะ ข้างนาว
Nej, jeg vil ikke læse mere mango.
มีโรงแรมอะไรบ้างเนี่ย ป้ายเนี่ย เราอยู่กันห้องไหนเนี่ยโอ้โหด้วย
Ja.
นี่อยู่ห้องนี้
Det gør vi nemlig, ja.
Hej.
ไม้ เราพักกันอยู่ที่โรงแรมนี้นะคะ นี่ชื่อโรงแรม อันนี้คือ มากินข้าวตรงนี้นะคะ อาหารเช้า ลอดใต้อุโมงค์ค่ะ
Ja,
อากาศเย็นสบาย
det er en å.
เปวิทอันนี้ข้างหลังโรงแรมจ้ะ
4, 5.
Det er fisken er døde i mellemtiden jo.
อันนี้คือ สระว่ายน้ำ ค่ะ
Mor, vi skal være.
เดี๋ยวสระว่ายน้ำค่ะอันนี้ เดี๋ยวเราลงมาว่ายน้ำกันนะคะ มีปลาด้วย มีสระใหญ่มากค่ะ ไม่มีใครเลย เดี๋ยวเราลงมาเล่นกันจ้า
Ja.